เด็กอัจฉริยะปะทะคนเมืองภูต เขียนโดยโอเวนโคลเฟอร์ แปลโดยชมนาทจัดทำหนังสือเสียงโดย Channel Thai Audio Books บทที่ 2 ถอดความ ถึงตอนนี้คุณคงเดาได้แล้วว่าอาร์ทิมิส ฟาวพร้อมจะแลกกับอะไรบ้างเพื่อให้บรรลุผลตามเป้าหมาย แต่เป้าหมายนี้คืออะไรกันแน่ แผนการประหลาดอะไรที่เกี่ยวข้องกับการข่มขู่ภูตสไปรท์ขี้เหล้าคำตอบก็คือ ทองคำนั่นเอง การค้นคว้าของอาร์ทิมิสเริ่มขึ้นในช่วง 2 ปีก่อน เมื่อเขาเริ่มให้ความสนใจกับการท่องอินเทอร์เน็ตเป็นครั้งแรก เขาค้นพบเว็บไซต์เรื่องลึกลับมากขึ้นในเวลาอันรวดเร็ว ทั้งไซต์เกี่ยวกับการลักพาตัวของเอเลี่ยน การพบเห็น UFO และเรื่องเหนือธรรมชาติทั้งหลาย แต่ที่เฉพาะเจาะจงที่สุดคือ การมีอยู่จริงของชาวพีเพิลจากการสืบค้นข้อมูลมากมายหลายกิกะไบต์เขาพบแหล่งอ้างอิงนับร้อยๆแห่งเกี่ยวกับเรื่องราวของแฟรี่จากเกือบทุกประเทศทั่วโลก ทุกๆอารยธรรมล้วนแต่มีคำเฉพาะสำหรับใช้เรียกชาวพีเพิลแต่แท้จริงแล้วชาวพีเพิลเป็นสมาชิกที่มาจากเผ่าพันธุ์ลึกลับเผ่าเดียวกันอย่างไม่ต้องสงสัย เรื่องเล่าหลายๆ เรื่องจะพูดถึงคัมภีร์ที่แฟรี่แต่ละตนมีอยู่ ซึ่งเปรียบได้กับไบเบิลของเหล่าแฟรี่ ตามที่เล่าขานกันมานั้น คัมภีร์นี้จะมีรายละเอียดประวัติเชื้อชาติของพวกแฟรี่ และบทบัญญัติที่ใช้ในการดำเนินชีวิตอันยืนยาวของพวกเขา แน่นอนว่าคัมภีร์นี้เขียนด้วยภาษาโนม ซึ่งเป็นตัวอักษรของแฟรี่และมนุษย์ไม่สามารถอ่านออกได้ อาร์ทิมิสเชื่อว่าด้วยเทคโนโลยีอันทันสมัยของทุกวันนี้จะช่วยให้ถอดความหมายของคัมภีร์ได้ไม่ยาก และเมื่อได้คำแปลแล้วก็ย่อมจะมีช่องทางหาประโยชน์จากสิ่งมีชีวิตกลุ่มใหม่นี้ได้ จงรู้จักศัตรูของท่านคือคติประจำตัวของอาร์ทิมิส เขาจึงทุ่มเทเวลาศึกษาเรื่องราวของชาวพีเพิลจนสามารถรวบรวมรายละเอียดลักษณะเฉพาะเก็บไว้ในฐานข้อมูลขนาดใหญ่ แต่แค่นั้นยังไม่เพียงพอ อาร์ทิมิสจึงลงประกาศหาเบาะแสทางเว็บด้วยข้อความว่า นักธุรกิจไอร์แลนด์ยินดีจ่ายเงินก้อนโตหากได้พบแฟรี่ สไปรท์ เลเปรคอน พิกซี่ คนที่ตอบกลับมาเป็นพวกต้มตุ๋นเสียส่วนใหญ่ แต่ในที่สุดโฮจิมินห์ซิตี้ก็ได้ผลลัพธ์ตามที่เขาหวัง อาร์ทิมิสอาจจะเป็นบุคคลที่มีชีวิตอยู่เพียงคนเดียวที่จะสามารถกอบโกยประโยชน์จากสิ่งที่เขาเพิ่งครอบครองมาได้อย่างเต็มที่ เขายังมีความเชื่อแบบเด็กๆในเรื่องเกี่ยวกับเวทมนต์ แต่ก็มีความมุ่งมั่นเด็ดขาดอย่างผู้ใหญ่ที่จะฉวยโอกาสจากความเชื่อนี้ด้วย หากจะมีใครสักคนที่จะเค้นคอเอาทองคำวิเศษจากแฟรี่ได้ คนคนนั้นจะต้องเป็นอาร์ทิมิสฟาวที่สองอย่างแน่นอน ฟ้าสางแล้วก่อนที่พวกเขาจะมาถึงคฤหาสน์ฟาวอาร์ทิมิสร้อนใจอยากเปิดดูไฟล์ในคอมพิวเตอร์ แต่ก็คิดว่าจะแวะทักทายคุณแม่ซะก่อน แองเจลีนฟาวหมกตัวอยู่แต่บนเตียงนอน เธอเป็นอย่างนี้มาตลอดหลังจากสามีหายตัวไป หมอต่างลงความเห็นว่าเป็นอาการเครียดทางประสาท และไม่อาจเยียวยารักษาได้ นอกจากพักผ่อนและใช้ยานอนหลับช่วย แต่นั่นก็เกือบปีมาแล้ว จูเลียตน้องสาวของบัตเลอร์นั่งหน้างออยู่ที่ปลายบันไดส่งสายตาค้อนลมค้อนแล้งจนผนังตรงหน้าคงจะเป็นรูพรุนไปแล้ว ถ้าเป็นไปได้แม้แต่มาสคาร่าแวววาวก็ยังไม่ช่วยสีหน้านั้นอ่อนโยนลงได้ อาร์ทิมิสเคยเห็นอาการแบบนี้มาแล้วก่อนที่จูเลียตจะวาดลวดลายทุ่มท่าซูเพล็กซ์ใส่เด็กหนุ่มส่งพิซซ่าหน้าทะเล้นคนนั้น อาร์ทิมิสมารู้ทีหลังว่าซูเพล็กซ์เป็นท่าหนึ่งในกีฬามวยปล้ำที่จูเลียตคลั่งไคล้หลงไหลอย่างผิดปกติสาววัยรุ่นแต่คิดอีกทีก็คงไม่แปลกก็เธอเป็นคนในตระกูลบัตเลอร์นี่นา มีปัญหาเหรอจูเลียต จูเลียตลุกขึ้นยืนอย่างรีบร้อน พี่ผิดเองอาร์ทิมิส พี่เผลอปิดม่านไม่สนิทคุณนายฟาวเลยนอนไม่หลับ อาร์ทิมิสพึมพำและเดินขึ้นบันไดไม้โอ๊กไปช้าๆ เขาเป็นห่วงอาการของแม่ไม่น้อยแม่ไม่ได้ออกจากห้องมานานแล้วแต่ก็นั่นแหละถ้าหากแม่หายเป็นปกติอย่างเหลือเชื่อขึ้นมาและยอมลุกออกจากห้องนอนเล็กๆนั่นมันก็เท่ากับว่าอิสรภาพอย่างผิดวิสัยของอาร์ทิมิสจะสิ้นสุดลง หมายถึงการกลับไปเข้าโรงเรียนห้ามวางแผนการอะไรอีกแล้วทั้งนั้น เขาเคาะประตูโค้งบานคู่อย่างเบามือ แม่ครับตื่นอยู่หรือเปล่า ของบางอย่างพุ่งกระแทกประตูด้านในเสียงแตกบอกว่าท่าทางจะเป็นของแพง ต้องตื่นอยู่แล้วล่ะแสงแสบตาขนาดนี้จะหลับได้ยังไง อาร์ทิมิสเสี่ยงเดินเข้าไปในห้องเงาของเตียงนอนสี่เสาแบบโบราณทอดยาวเป็นเส้นแหลมอยู่ในความมืดแสงสีเงินอ่อนๆแยงผ่านรอยแหวกของม่านกำมะหยี่ แองเจลีนฟาวนั่งคุดคู้อยู่บนเตียงแขนขาซีดเซียวขาวโพลนในความมัวซัว อาร์ทิมิสลูกรัก หายไปไหนมาน่ะ อาร์ทิมิสถอนใจแม่จำเขาได้นั่นเป็นสัญญาณที่ดี ไปทัศนศึกษากับโรงเรียนครับแม่เล่นสกีที่ออสเตรีย เล่นสกีเหรอ แองเจลินพูดเบาๆอยากเล่นจังนะ บางที เมื่อพ่อของลูกกลับมาเราจะไปกัน อาร์ทิมิสรู้สึกเหมือนมีก้อนอะไรจุกอยู่ที่คอไม่ใช่วิสัยของเขาเลย ครับบางทีเมื่อพ่อกลับมา ลูกรัก ลูกช่วยปิดม่านตรงนั้นให้แม่หน่อยสิจ๊ะ แสงมันแยงตาเหลือเกิน ได้ครับแม่ อาร์ทิมิสเดินไปยังฝั่งตรงข้ามหลบหลีกหีบเสื้อผ้าที่วางระเกะระกะตามพื้นในที่สุดนิ้วมือของเขาก็ไล่อยู่ตามผืนผ้าม่านกำมะหยี่ติดผนัง ชั่วขณะหนึ่งเขาอยากจะกระชากม่านเปิดออกแล้วก็ได้แต่ถอนใจเอื้อมมือดึงรอยแหวกนั้นให้ปิดสนิท ขอบใจจ้ะลูกรักอ๋ออีกอย่าง แม่ว่าเราต้องไล่เด็กคนนั้นออกจริงๆนะ ยิ่งนั่นน่ะไม่ได้เรื่องเลย อาร์ทิมิสกลืนคำพูดลงคอจูเลียตเป็นคนขยันขันแข็งและเป็นคนรับใช้ที่ซื่อสัตย์ของครอบครัวฟาวมาตลอด3 ปี ลองแบบนี้คงจะต้องใช้อาการความจำเลอะเลือนของแม่ให้เป็นประโยชน์ แม่พูดถูกครับผมตั้งใจจะทำอย่างนั้นอยู่แล้ว บัตเลอร์มีน้องสาวคนหนึ่งที่ผมคิดว่าเหมาะกับหน้าที่นี้มาก ผมเคยเล่าให้แม่ฟังแล้วครั้งหนึ่งชื่อจูเลียตนะครับ แองเจลีนขมวดคิ้ว จูเลียตเหรอ ใช่ ชื่อคุ้นๆเหมือนกัน เอาเถอะลูก คนไหนก็คงดีกว่ายายเด็กเซ่อซ่าที่เรามีอยู่ตอนนี้ แล้วจะเริ่มงานได้เมื่อไหร่ล่ะ ได้ทันทีเลยครับ ผมจะให้บัตเลอร์พาเธอมาจากบ้านพัก ลูกน่ารักจริงๆอาร์ทิมิส ไหนมาให้แม่กอดหน่อยสิ อาร์ทิมิสก้าวไปหาอ้อมแขนในชุดคลุมของแม่ ตัวแม่อบอวลด้วยกลิ่นน้ำหอม กลิ่นเหมือนดอกไม้ลอยน้ำ แต่อ้อมแขนของแม่เย็นชื่นและอ่อนเปลี้ย โอ้ลูกรัก เธอกระซิบ เสียงนั้นส่งก้อนแข็งขึ้นมาจุดลำคอของอาร์ทิมิส แม่ได้ยินเสียงแปลกๆตอนกลางคืน เสียงพวกมันคืบคลานมาตามหมอน เข้ามาในหูแม่ อาร์ทิมิสรู้สึกลำคอตีบตันอีกครั้ง ผมว่าบางทีเราน่าจะเปิดม่านนะคะแม่ ไม่ แม่ส่งเสียงสะอื้นคลายอ้อมกอดที่รัดเขาไว้ ไม่ ถ้าทำอย่างนั้น แม่ก็จะเห็นพวกมันด้วย แม่ครับผมขอร้อง แต่ไม่มีประโยชน์แล้ว สติสตังของแองเจลีนหลุดลอยไปอีกครั้ง เธอคลานไปที่มุมเตียง ดึงผ้าห่มขึ้นคลุมจนถึงคาง เรียกเด็กคนใหม่มา ได้ครับแม่ เรียกเด็กคนนั้นมา และเอาแตงฝานกับน้ำมาด้วย ได้ครับแม่ แองเจลีนจ้องมองเขาด้วยสายตาหรี่อย่างไม่ไว้ใจ แล้วก็หยุดเรียกฉันว่าแม่ด้วย ฉันไม่รู้ว่าเธอเป็นใครแต่เธอไม่ใช่อาร์ตี้ตัวน้อยของฉันแน่ อาร์ทิมิสกระพริบตากล้ำกลืนหยดน้ำใสๆที่เอ่ออยู่ ได้ครับ ผมขอโทษครับ ขอโทษครับ <coughs> แล้วไม่ต้องมาให้เห็นอีกนะ ไม่งั้นฉันจะให้สามีฉันจัดการกับเธอ เขาเป็นคนสำคัญมากรู้ไหม ครับผมคุณนายฟาวคุณจะไม่เห็นผมอีก ให้มันเป็นอย่างนั้นเถอะ แอนเจลีนนิ่งแข็งทื่อขึ้นมาทันที เธอได้ยินเสียงพวกมันไหม อาร์ทิมิสส่ายหน้า ผมไม่ได้ยินฮะ พวกมันตามหาฉัน พวกมันอยู่ทุกที่ แอนเจลีนซุกตัวซ่อนอยู่ใต้ผ้าคลุมเตียง อาร์ทิมิสยังคงได้ยินเสียงสะอื้นด้วยความหวาดกลัวตอนที่เขาก้าวลงมาตามขั้นบันได การแกะความหมายของคัมภีร์เป็นเรื่องยากกว่าที่อาร์ทิมิสคาดไว้ ดูเหมือนมันพยายามจะต่อต้านเขาอย่างเต็มที่ ไม่ว่าเขาจะป้อนข้อมูลเข้าโปรแกรมไหน ผลลัพธ์จากคอมพิวเตอร์ล้วนมีแต่ความว่างเปล่า อาร์ทิมิสพิมพ์หน้าทุกหน้าลงบนกระดาษและแปะติดผนังไว้เพื่อศึกษา บางครั้งการอ่านจากกระดาษก็ช่วยได้เหมือนกัน ข้อความพวกนี้ไม่เหมือนกับอักษรแบบไหนที่เขาเคยเห็น แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ดูคุ้นๆอย่างประหลาด เห็นชัดว่ามันเป็นการผสมผสานระหว่างสัญลักษณ์กับภาษาที่ใช้ตัวอักษร ข้อความวนเวียนไปมารอบหน้ากระดาษอย่างไม่มีลำดับชัดเจน สิ่งที่โปรแกรมต้องการคือกรอบอ้างอิงคร่าวๆ จุดศูนย์กลางบางจุดเพื่อตั้งต้นสร้าง เขาจัดการแยกตัวอักษรทั้งหมดออก และนำอักษรแต่ละตัวมาเปรียบเทียบกับภาษาอังกฤษ จีน กรีก อาหรับิก และซิริลิก ที่เป็นภาษาเก่าแก่หรือแม้แต่ภาษาโอกัมที่ใช้กันในไอร์แลนด์ยุคแรก แต่ก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา ด้วยอารมณ์หงุดหงิดหัวเสีย อาร์ทิมิสไล่ตะเพิดจูเลียสที่พยายามขัดจังหวะการทำงานของเขาด้วยแซนด์วิช จากนั้นก็ตั้งหน้าตั้งตาสำรวจสัญลักษณ์ต่างๆ อักษรภาพที่วนเวียนเห็นได้บ่อยที่สุด คือรูปผู้ชายขนาดเล็ก เขาคิดว่าน่าจะเป็นผู้ชาย ถึงแม้ความรู้จำกัดเกี่ยวกับสรีระของแฟรี่อาจทำให้มองเป็นผู้หญิงได้ด้วย แล้วความคิดหนึ่งก็แวบเข้ามา อาร์ทิมิสเปิดไฟล์ภาษาโบราณจากโปรแกรมสุดยอดการแปลของเขาแล้วเลือกภาษาอียิปต์ ในที่สุด โปรแกรมก็ค้นเจอ รูปผู้ชายนั้นมีลักษณะคล้ายคลึงกับรูปตัวแทนเทพอนูบิส ซึ่งสลักเป็นศิลาจารึกอยู่ภายในห้องลับของฟาโรห์ตูตันคาเมน นี่สอดคล้องกับข้อเท็จจริงอื่นๆที่เขาค้นพบ เรื่องราวครั้งแรกที่มนุษย์เขียนถึงแฟรี่ มันบอกให้รู้ว่าอารยธรรมของชาวพีเพิลเกิดขึ้นก่อนอารยธรรมมนุษย์ ดูเหมือนว่าชาวอียิปต์จะเพียงแต่นำเอาตัวอักษรจากคัมภีร์ที่มีอยู่แล้ว มาปรับเปลี่ยนให้เข้ากับความต้องการของตัวเองแค่นั้น ยังมีความคล้ายคลึงอย่างอื่นอีก แต่อักษรภาพพวกนั้นยังต่างกันเกินไปจนไม่สามารถผ่านตัวกรองของคอมพิวเตอร์ได้ ขั้นตอนนี้คงต้องจัดการด้วยมือ รูปภาพในภาษาโนมแต่ละตัวจะต้องนำมาขยาย พิมพ์ และเปรียบเทียบกับสัญลักษณ์ในศิลาจารึก อาร์ทิมิสรู้สึกถึงความตื่นเต้นของชัยชนะเต้นระรัวอยู่ในอก อักษรภาพหรือตัวอักษรเกือบทุกตัวของแฟรี่จะมีคู่ที่คล้ายกับภาษาอียิปต์ ส่วนใหญ่เป็นสัญลักษณ์ของสิ่งต่างๆบนโลก เช่น พระอาทิตย์ หรือนก แต่บางตัวก็ดูจะเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติที่มีลักษณะเฉพาะ และจะต้องดัดแปลงความหมายให้เหมาะสม อย่างรูปเทพอนูบิส ดูไม่มีเหตุผลที่จะหมายถึงเทพเจ้าสุนัข อาร์ทิมิสจึงเปลี่ยนให้ภาพนั้นอ่านได้ในความหมายว่ากษัตริย์แห่งแฟรี่ ราวเที่ยงคืน อาร์ทิมิสก็ป้อนข้อมูลความหมายที่เขาค้นพบลงในคอมพิวเตอร์แมคอินทอชได้อย่างครบถ้วน ถึงตอนนี้สิ่งเดียวที่เขาต้องทำคือกดปุ่มถอดรหัส และเมื่อเขากดปุ่ม สิ่งที่ได้มาคือตัวหยุกหยิกไร้ความหมายยาวเป็นสาย เด็กปกติในวัยเดียวกันอาจจะถอดใจเลิกทำไปนานแล้ว แม้แต่ผู้ใหญ่ทั่วไปก็อาจจะกระแทกแป้นพิมพ์ด้วยความเบื่อหน่าย แต่ไม่ใช่อาร์ทิมิสฟาวคัมภีร์เล่มนี้กำลังทดสอบเขาและเขาไม่มีวันยอมแพ้ เขาแน่ใจว่าตัวอักษรพวกนี้ถูกต้องแล้ว สิ่งที่ผิดน่าจะเป็นแค่การเรียงลำดับ อาร์ทิมิสขยี้ตาไล่ความงัวเงีย แล้วตั้งใจมองหน้ากระดาษทั้งหมดอีกครั้ง ข้อความแต่ละส่วนล้อมรอบด้วยเส้นทึบ นี่อาจหมายถึงย่อหน้าหรือบท แต่ไม่น่าอ่านตามแนวธรรมดาจากซ้ายไปขวาหรือบนลงล่าง อาร์ทิมิสลงมือทดลองอีก เขาเปลี่ยนให้โปรแกรมอ่านแบบภาษาอาหรับิกจากขวาไปซ้าย และเรียงคอลัมน์แบบภาษาจีนก็ยังไร้ผล แต่แล้วเขาก็สังเกตเห็นว่าแต่ละหน้าจะมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน คือตรงส่วนกลางอักษรภาพอื่นๆ ถูกจัดเรียงล้อมรอบพื้นที่ส่วนกลางนี้ บางทีตรงกลางนี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้น แต่จากตรงนั้นจะอ่านไปทางไหนต่อล่ะ อาร์ทิมิสส่ายตามองไปทุกหน้า เพื่อหาสิ่งอื่นที่เหมือนกัน หลังจากผ่านไปหลายนาที เขาก็ค้นพบมัน ในแต่ละหน้าจะมีรูปหอกเล็กๆ ที่มุมตอนหนึ่ง สิ่งนี้จะเป็นลูกศรได้หรือเปล่า หรือจะเป็นตัวชี้ทิศทางว่าไปทางนี้ ถ้าอย่างนั้นทฤษฎีนี้ก็น่าจะเป็นเริ่มต้นที่ตรงกลาง ไล่ไปตามลูกศร อ่านขดเป็นวงกลม โปรแกรมคอมพิวเตอร์ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อจัดการกับการประเมินผลในลักษณะนี้ อาร์ทิมิสจึงต้องคิดหาวิธีที่เหมาะสม เขาเอามีดกับไม้บรรทัดบรรจงตัดกระดาษหน้าแรกออกเป็นชิ้นๆ แล้วประกอบเรียงใหม่ตามลำดับการอ่านแบบภาษาตะวันตก จากซ้ายไปขวา เรียงบรรทัดไล่ลง จากนั้นก็สแกนหน้าแรกนั้นอีกครั้ง และป้อนข้อมูลเข้าโปรแกรมการแปลภาษาอียิปต์ฉบับแก้ไขของเขา คอมพิวเตอร์ส่งเสียงครางหึ่งๆขณะที่จัดการแปลงข้อมูลทั้งหมดเป็นเลขฐานสอง หลายครั้งที่เครื่องหยุดขอข้อมูลเพื่อยืนยันอักษรภาพหรือสัญลักษณ์บางตัว แต่ในไม่ช้าการขอคำยืนยันก็ลดลงเรื่อยๆ ตามการเรียนรู้จากภาษาใหม่ที่เพิ่มขึ้น แล้วท้ายที่สุดคำ5คำก็กระพริบขึ้นที่หน้าจอ เสร็จสิ้นการแปลงไฟล์ นิ้วของอาร์ทิมิสสั่นเพราะความอ่อนล้าและตื่นเต้น เขากดปุ่มพิมพ์ กระดาษหนึ่งหน้าเลื่อนออกจากเครื่องพิมพ์ LaserWriter ข้อความที่เห็นเป็นภาษาอังกฤษแล้วแน่ๆ ยังมีข้อผิดพลาดที่ต้องปรับปรุงอยู่บ้าง แต่มันเป็นภาษาที่อ่านได้อย่างสมบูรณ์แบบ และที่สำคัญก็คือเข้าใจได้อย่างแน่นอน อาร์ทิมิสรู้อยู่เต็มอกว่าเขาคงจะเป็นมนุษย์คนแรกในรอบหลายพันปีที่ถอดรหัสภาษาวิเศษได้ เขาเอื้อมมือเปิดไฟที่โต๊ะและเริ่มอ่าน คัมภีร์แห่งชาว People The Book of the People ใช้เป็นคำแนะนำด้านเวทมนต์และกฎการใช้ชีวิตของพวกเรา พกข้าไปทุกที่ดูแลข้าให้ดี ข้าคือครูสมุนไพรและคาถาที่เจ้ามี ข้าผูกเจ้าเข้าคู่กับอำนาจลับลี้ สิ้นใยดีข้าเมื่อนั้นพลันเสื่อมมน 10 เท่า 10บัญญัติกำกับไว้ ใช้ขานไขความลี้ลับทุกสาขา จะแปรธาตุสาปแช่งหรือเยียวยา ความลับฟ้าบอกผ่านข้าสู่เจ้าเอง แต่แฟรี่จงจดจำเหนือสิ่งใด ข้ามิให้พวกคลานโคลนได้แต่ต้อง จงสังวรพิบัติภัยหากลองของ เจ้าทั้งผองผู้คิดคดจะหมดดวง อาร์ทิมิสรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงหัวใจเต้นตุบๆดังอยู่ในหู เขาได้ครอบครองมันแล้ว คนพวกนี้จะเหมือนลูกไก่ในกำมือ เทคโนโลยีเปิดเผยความลับทุกซอกทุกมุมของพวกเขาได้อย่างหมดเปลือก แต่แล้วความอ่อนล้าก็เข้าจู่โจมเขาทันที อาร์ทิมิสเอนหลังพิงพนักอย่างหมดแรง ยังมีอะไรต้องทำอีกมาก เริ่มจากการแปลหน้าที่เหลือทั้งหมดอีก 43 หน้า เขากดปุ่มบนอินเตอร์คอมที่เชื่อมเข้ากับลำโพงทั่วทั้งบ้าน บัตเลอร์ เรียกจูเลียตแล้วขึ้นมานี่หน่อย ผมอยากให้พวกพี่ช่วยต่อจิ๊กซอว์บางอย่าง ถึงตอนนี้คงจะช่วยได้บ้างถ้ารู้ตื้นลึกหนาบางเกี่ยวกับประวัติครอบครัวกันสักนิด ตระกูลฟาวเป็นกลุ่มอาชญากรรมขึ้นชื่อ นับหลายชั่วอายุคนแล้ว ที่คนในตระกูลนี้ตั้งต้นเป็นศัตรูกับกฎหมาย พวกเขาสะสมทรัพย์สินมากมายจนพอที่จะทำธุรกิจถูกกฎหมายได้ แต่ก็พบว่าการทำถูกกฎหมายไม่ใช่สิ่งที่น่าพอใจเลย พวกเขาจึงหันกลับไปทำธุรกิจอาชญากรรมเกือบจะในทันที ผู้ที่นำพาให้ชะตากรรมของครอบครัวตกอยู่ในอันตรายคืออาร์ทิมิสที่หนึ่งบิดาของบุคคลที่เรากล่าวถึง หลังจากการล่มสลายของคอมมิวนิสต์รัสเซีย อาร์ทิมิสผู้พ่อตัดสินใจใช้เงินก้อนโตของตระกูล ลงทุนเปิดเส้นทางสินค้าเส้นใหม่จากตลาดในทวีปอันกว้างใหญ่นี้ ด้วยเหตุผลว่าลูกค้าใหม่คงอยากได้สินค้าแบบใหม่ๆ แต่มาเฟียรัสเซียไม่คิดจะปราณีชาวตะวันตกที่บังอาจรุกล้ำตลาดของพวกตน จึงตัดสินใจเตือนเบาๆด้วยการส่งจรวดมิสไซล์สติงเกอร์ที่ขโมยมายิงเข้าถล่มเรือฟาวสตาร์ระหว่างที่แล่นผ่านเมืองท่ามัวแมสของรัสเซีย อาร์ทิมิสผู้พ่ออยู่บนเรือลำนั้นด้วยพร้อมกับลุงของบัตเลอร์และกระป๋องโคลาอีก 250,000 กระป๋อง เสียงระเบิดที่ผสมรวมกับแก๊สอัดกระป๋องดังสนั่นกึกก้องไปทั่วทวีปทีเดียว แต่ตระกูลฟาวยังไม่ถึงขั้นสิ้นเนื้อประดาตัว เพียงแค่เสียตำแหน่งเศรษฐีพันล้านไปเท่านั้น อาร์ทิมิสที่สองสัญญากับตัวเองว่าจะแก้ปัญหานี้ เขาจะกอบกู้มรดกของครอบครัวกลับคืนมา และจะทำด้วยวิธีการเฉพาะตัวของเขา ทันทีที่แปลคัมภีร์เสร็จ อาร์ทิมิสก็จะเริ่มวางแผนกอบโกยประโยชน์ที่ได้ เขารู้อยู่แล้วว่าอะไรคือเป้าหมายท้ายที่สุดของเขา และตอนนี้เป็นเวลาที่จะกำหนดแผนให้เป็นรูปเป็นร่างเพื่อให้บรรลุผลตามความตั้งใจ จุดมุ่งหมายของเขาคือการยึดครองทองคำนั่นเอง ดูเหมือนว่าชาวพีเพิลจะชื่นชอบโลหะที่มีค่าจำพวกนี้เช่นเดียวกับมนุษย์ แฟรี่แต่ละตนจะมีที่ซ่อนสมบัติของตัวเอง แต่เมื่อแผนการของอาร์ทิมิสสำเร็จลุล่วง สมบัติพวกนั้นคงร่อยหรอไปเยอะ คงมีพวกแฟรี่อย่างน้อยหนึ่งตนจะต้องเดินกระเป๋าแห้งแน่ๆ หลังจากนอนหลับตาเต็มตาถึง 18 ชั่วโมงแล้วรับประทานอาหารเช้าเบาๆ อาร์ทิมิสก้าวไปยังห้องทำงานที่เคยเป็นของบิดาของเขา ห้องกว้างขนาดพอเหมาะ ตั้งชั้นวางหนังสือไม้โอ๊กสีเข้มเต็มพื้นที่จากพื้นถึงเพดาน แต่อาร์ทิมิสใช้พื้นที่เหล่านี้เป็นที่ตั้งคอมพิวเตอร์รุ่นล่าสุดของเขา ชุดเครือข่ายคอมพิวเตอร์ Apple Mac ส่งเสียงหึ่งๆจากมุมห้อง เครื่องหนึ่งแสดงเว็บไซต์ของสำนักข่าว CNN ผ่านเข้าโปรเจคเตอร์ระบบ DAT ภาพสถานการณ์ข่าวปัจจุบันจากทั่วโลกฉายอยู่บนฉากที่ผนังด้านหลัง บัตเลอร์รออยู่ในห้องแล้วกำลังเริ่มไล่เปิดฮาร์ดไดรฟ์ ปิดเครื่องทั้งหมด ยกเว้นเครื่องที่เก็บคัมภีร์ ผมต้องการความสงบสำหรับงานนี้ บ่าวคนสนิทหยุดกึก เว็บไซต์ของ CNN ฉายภาพอยู่ในห้องนี้มาเกือบปีแล้ว อาร์ทิมิสเชื่อว่าข่าวเกี่ยวกับการกู้ชีวิตบิดาของเขาจะมาจากที่นั่น การปิดเครื่องย่อมหมายความว่าเขายอมรับความเป็นจริงแล้วในที่สุด ทั้งหมดเหรอครับ อาร์ทิมิสจ้องที่ฉากบนผนังครู่หนึ่ง แล้วตัดใจพูดขึ้นว่า ใช่ ทั้งหมดเลย บัตเลอร์ถือโอกาสบีบบ่านายจ้างของเขาอย่างแผ่วเบาเพียงครั้งเดียว ก่อนจะกลับไปทำงานต่อ อาร์ทิมิสบิดนิ้วออกกำลังแขน ได้เวลาลงมือทำสิ่งที่เขาถนัดที่สุดแล้ว วางอุบายรีดไถ ทุกท่านสามารถติดตามข่าวสารของ Channel Thai Audio Books ได้ที่ www.facebook.com/thaiaudiobooks นะครับ